Checklist Toyota Hilux Vigo โฟร์ เอ็กซ์ โฟร์ รถสายลุยโหดที่เห็นปั๊บก็รู้เลยว่าเป็นสายออฟโรดตัวจริง กับชุดแต่งประดับยนต์รอบคัน เอ อาร์ บี ที่ไม่ใช่แค่ช่วยเสริมลุคหล่อเท่ แต่ยังเป็นไอเทมเสริมความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น ใครสายลุยชอบสไตล์นี้ไม่ควรพลาด กับของแต่งชิ้นแรก ชุดกันชนหน้า เอ อาร์ บี Deluxe กันชนสามเขา กับการออกแบบที่ให้ความรู้สึกดุดัน สายโหด มาพร้อมกับฟังก์ชันที่สามารถเชื่อมต่อกับ winch สายจูงลากได้ทันที ยิ่งตอบโจทย์สายบุกลุย จะจูงลากแค่ไหนก็เอาอยู่ พร้อมเสริมไฟตัดหมอก เอ อาร์ บี แอล อี ดี Fog Lights ในเมื่อมีกันชนหน้าแล้วก็ต้องมีกันชนท้ายกับ เอ อาร์ บี Submit อาร์ เอส ที บี ที่มาพร้อมกับห่วงโอเมก้า พร้อมสำหรับการใช้งานออฟโรดสมบุกสมบัน และเพิ่มเติม เอ อาร์ บี Tow Bar หัวจูงลากอเนกประสงค์ ไว้ใช้สำหรับจูงลากกับวัตถุอื่นๆ ครบจบ สายใช้งานออฟโรดบอกแล้วไม่ใช่ใส่แค่เพื่อเท่ แต่ยังเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพและใช้งานได้จริง อยากให้รถสวยครบจบแบบนี้ อย่าลืมจดลิสต์ชุดแต่งแล้วเข้ามาหาเราได้ที่ไทยยางยนต์จันทบุรี